การที่แฟนของคุณไปมีมือที่สามและคุณต้องการกำจัดมือที่สามออกไปจากความสัมพันธ์ สิ่งที่เราต้องตระหนักก่อน ในลำดับแรก คุณต้องดึงความสนใจครับ ให้อยู่กับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การที่คุณจะดึงความสนใจของแฟนของคุณให้กลับมาสนใจคุณนั้น มันเกิดจากการที่คุณลดความสำคัญของผู้ชายคนนั้นลงมา หรือลดความสำคัญของผู้หญิงคนนั้นลงมา ไม่ใช่คุณไปยึดติดคนคนนั้น หลายคนเนี่ยวันนี้พอรู้ว่าแฟนของฉันเนี่ยไปมีมือที่สามมีกิ๊กมีนู่มีมีชู้มีน้อยต่างๆพวกเนี้ยกินไม่ได้นอนไม่หลับ ทุกๆวันคุณจะทำอะไรครับ ตามส่อง ชีวิตของมือที่สามอายุเท่าไรเพศอะไรนะครับทำงานอะไรรวยกว่าเราไหมสวยกว่าเราไหมขาวกว่าเราไหมคุณใช้เวลาใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามดูว่าเขามีความสุขกันอยู่หรือไม่ แทนที่คุณจะใช้เวลาใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการโฟกัสตัวเองให้มีความสุข แล้วลดความสำคัญของคนทั้งสองคนหรือคนกลุ่มนั้นนะครับ ลงมา นั่นคือการดึงความสนใจของเขาที่ดีที่สุด เพราะมันไปตรงกับกฎของ reverse psychology ครับ คือจิตวิทยาย้อนกลับครับ มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าทำไมคุณไม่ตาม ทำไมคุณไม่ส่อง ทำไมคุณไม่ตื้อ ทำไมคุณไม่ง้อ หรือคุณมีคนใหม่ เอ๊ะ หรือว่ามีใครแอบคุยกับคุณอยู่ตอนนี้ หรือว่า เอ๊ะ หรือเขาจะรู้สึกว่า หรือเขากันแน่ที่กำลังโดนสวมเขาอยู่ สองครับ ดึงความสนใจคนอื่นไม่พอนะครับ ดึงสติของตัวเองกลับมาครับ มีคำถามให้คุณถามตัวเอง สามข้อครับ แล้วคุณจะดึงสติของตัวเองกลับมาได้ครับ สองจุดหนึ่ง ครับ คุณค่าชีวิตของคุณอยู่ตรงไหนครับ วันนี้ที่เขาอาจจะไปมีกิ๊กมีชู้มีน้อยเมียก็ตามแต่พวกนี้ คุณถามตัวเองให้ชัดได้ไหมครับว่าคุณค่าของฉันนี่มันอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ฉันรับไม่ได้คุณเดินออก แต่ถ้าเกิดเรื่องแบบนี้และเรารู้สึกว่าถ้าออกตอนนี้นะครับภาระพันธะหนี้สินต่างๆมันก็ยังพารุงพารังยังออกไม่ได้ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัด สองจุดสอง ครับ เกียรติยศของคุณอยู่ตรงไหนครับ ถามตัวเองให้ชัดครับว่า ครั้งหนึ่งที่ฉันเกิดมาบนโลกใบนี้มันเหมาะสมหรือไม่ที่เราจะทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันเหมาะสมหรือไม่สำหรับคนอย่างฉัน สองจุดสาม ครับ ศักดิ์ศรีของเราอยู่ตรงไหนครับ คุณต้องเคาะสามข้อนี้ออกมาก่อน คุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นครับ สาม คือการวางกับดักมือที่สามครับ สามจุดหนึ่ง ครับ ทำให้เขาเกิดความระวังครับ สามจุดสอง ครับ ทำให้เขาเกิดการระแวงกันเอง สามจุดสาม ครับ ทำให้มือที่สามเกิดความระเบิด อารมณ์กันเองครับ อะไรบ้างทำให้มือที่สามเกิดความคิดระวังว่าเดี๋ยวแฟนของคุณจะกลับมาหาคุณ แล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำให้เกิดความระวังกันเลยครับ คุณเกิดการ action แบบนี้ครับ คุณไม่มีการระเบิดหรือโชว์ว่าตัวเองเนี่ยรู้แล้วครับ จำไว้นะครับ มือที่สามอยากให้คุณรู้จะตาย คุณโพสต์ด่าโพสต์ประจานมือที่สามมันไม่กลัวหรอกครับ เพราะสิ่งที่มือที่สามกลัวที่สุดในโลกใบนี้ครูคมจะบอกให้ เขากลัวว่าคุณกับแฟนของคุณไม่เลิกกัน เพราะงั้นเนี่ยมือที่สามกลัวที่สุดคือกลัวว่าคุณกับแฟนจะไม่เลิกกันครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ เขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณยังไม่รู้เนี่ยนะว่าฉันเป็นมือที่สามเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้นะฉันก็พยายามไปกดไลค์คุณบ่อยๆกดหัวใจแฟนของคุณบ่อยๆเพื่อส่งสัญญาณให้คุณรู้ทำไมคุณไม่รู้สักทีมันทำให้เขาระแวงครับระแวงว่าแฟนของคุณเนี่ย จะเลือกคุณจะไม่เลือกมือที่สามมันระแวงในใจครับ step ต่อมาครับนะการเร่ง speed ให้เขารู้สึกหัวเสียมากขึ้นครับคุณไม่อยาก คุณไม่ตอแยแฟนของคุณครับคุณไม่ด่าด้วยครับพอคุณทำแบบนี้ปัญหามันไม่บานปลายมือที่สามจะเกิดความระแวงว่าสุดท้ายแล้วหรือตัวเองกันแน่กำลังจะโดนหลอกและมันจะเกิดความคิดปิ๊งแวบครับว่าแฟนของเราเนี่ยกับเราเนี่ยรวมหัวกันหลอกมือที่สาม ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่มือที่สามกำลังจะเริ่มที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นครับพอคุณทำแบบนี้ครับมือที่สามจะเริ่มเร่งรัดแฟนของคุณเอ๊พี่แล้วเมื่อไหร่พี่จะเลิกอ่ะไหนพี่บอกว่าพี่จะเลิกอ่ะเขาจะบีบคั้นแฟนของคุณให้มาเลิกคุณครับเขาจะบีบคั้นให้แฟนของคุณมาลบคุณออกจากโซเชียลมีเดียหรือบีบคั้นแฟนของคุณให้บล็อกคุณแต่แฟนของคุณก็จะไม่ทำเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ได้ ทะเลาะตรงนี้ มือที่สามจะเกิดอาการร้อนรนทุรนทุรายมากขึ้นมันจะมีสิบข้อห้ามทำและจะทำให้คุณชนะง่ายกว่า ถ้าจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามจะทำให้คุณชนะมือที่สามได้ง่ายกว่าแต่ถ้าพลาดสิบข้อนี้โอกาสที่คุณจะกลับมาชนะยากมากครับพิมพ์รหัสคำว่าเหนือกว่าครับบอทจะส่งทั้งสิบข้อนี้ให้คุณในแชทครับและมันจะมีสิบข้อครับที่ทำให้คุณไม่แพ้ครับให้พิมพ์รหัสครับไม่แพ้ครับ